กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ อยู่กับผมพฤกษ์รถไฟไทยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงเวลาช่วงเย็นนะครับ ก็ผมได้เลิกเรียนมานะครับ แล้วก็ไปที่บ้านนะไปอยู่ที่บ้านสักพักหนึ่งแล้วก็เดินมาที่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผม เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามนาทีแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับสำหรับทางตันนะครับของสถานีรถไฟพัทลุง และตรงที่เราเห็นตู้สินค้าบตยจอดอยู่ตรงเนี้ยคือทางตันนะผมที่เขามาจอดทิ้งไว้ทางตัน ก็คือที่ผมถ่ายคลิปมาแล้วก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันก็คือนี่นะครับนะ ไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดเปล่านะผมกล้องแคปซูลนี่ไม่ใช่แคปซูลโฟกัสนะพูดไปต้องขออภัยด้วยครับ นี่เลยนะผมนี่คือสายลุงนะผมสายสุสายลุงนี่ก็สีสันอยู่มั่งนะครับสีสันอยู่ สีสันอยู่ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นเขาอุทลุนะครับผมตรงนี้ก็เป็นตู้บตยนะครับผมตู้สินค้าประเภทแปดล้อนะก็ตรงนี้ก็เป็นทางตันนะครับผมแถวนี้ผมจะมาถ่ายคลิปวิดีโอรถไฟเข้าออกสถานีพัทลุงบ่อยๆนะครับแต่ยังไม่ได้เอา YouTube เอ้ยแต่ยังไม่ได้เอาลง YouTube ก็ผมถ่ายไว้หลายวิดีโอนะผมแต่ไม่ค่อยว่างได้ลง YouTube นะผมไม่ค่อยสะดวกแต่จะเอาลงให้หมดนะครับภายในไวๆนี้เดี๋ยวตอนเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นคลิปเที่ยวรถไฟอีกนะครับตอนนี้ที่สถานีรถไฟพัทลุงขบวนอะไรกำลังจะเข้าก็เป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองสุไหโกลกกรุงเทพก็ตอนนี้ขบวนหนึ่งเจ็ดสองก็ล่าช้าอยู่นะครับประมาณสองชั่วโมงครึ่งไม่ก็สามชั่วโมงครึ่งนะครับปกติจะถึงที่นี่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีแต่ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้วยังไม่เข้าสถานีพัทลุงเลยนะครับ ก็ ก็รอชมต่อไปนะครับรอรอชม ช่วงนี้ก็ที่ไหนมีเรือพระนะผมที่เขากำลังชักพระอยู่นะตอนนี้ แต่ที่นี่ก็ยังชักอยู่นะผมชักพระ ผมก็รอชักพระเหมือนกันนั่นแหละถ้าเขาผ่านทางผ่านสถานีรถไฟนะผม ไม่ได้มีผมคนเดียวหรอกที่ไปชักเพื่อนผมก็มาด้วยนะครับ แต่เขาชักอยู่ต้นทางแล้วนะผมรอจนกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากเห็นคลิปวิดีโอชักพระก็ไปหาดูกันได้นะใน Facebook พิมพ์ไปว่าภาพสวยพัทลุงนั่นแหละครับ มีเพียบ คนก็ถ่ายเยอะนะผมคนพัทลุงเนี่ยสายลุงสายลุงก็ยังอยู่นะสายลุงก็ยังอยู่ เพราะว่าช่วงเช้านี้ฝนตกนะครับ ฝนตกและแดดออก ตอนผมไปโรงเรียนนะครับ โอ้ ตรงนี้ถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย แต่จะไม่เห็นสายรุ้งนะครับ ยืนดีกว่า <laughs> นั่งนานๆ ก็ขอไม่ตัดต่อวิดีโอนะ ขอไม่ตัดต่อวิดีโอ ก็ขี้เกียจตัดต่อนะครับ แต่ก็มีวิดีโอบางตอนนะผมที่ผมตัดต่อไว้ แต่ยังไม่ได้เอาลงนะ ยังไม่ได้เอาลง แต่ผมจะเอาลงในไวๆนี้นะครับโอ้ด้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะบ้านพัก โอ้ตรงนั้นท้องฟ้าก็สวยอยู่นะ สวยอยู่ แต่ว่าภาพมันย้อนแสงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ คลิปต่อไป ก็น่าจะเป็นการถ่ายรถไฟอีกเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ผมพลึกรถไฟไทย ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ